สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่หมอนัดชนอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะแม่หมอก็นำสารจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาบอกทุกคนนะในคลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ สุ่มพลังงานสำหรับใครที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาพบคลิปนี้ในช่วงเวลาไหนนะคะ ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่านี่คือสารจากจักรวาลส่งมอบให้กับคุณนั่นเองนะคะ จะมีอะไรกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ Healing นะคะ ใบแรกขึ้นมาเป็น Healing นะคะ นางฟ้าอยากจะบอกว่าสำหรับใครที่กำลังทุกข์ท้อสุข แต่ไม่สุดนะคะ อาจจะมีความเศร้าปนทุกข์ <laughs> หรือคุณอาจจะเคยผ่านเรื่องเอ่อที่มันไม่ค่อยดีมานะคะ ตอนนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้อง healing ตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุข ปรับสมดุลพลังงานนะคะ ออกไปพบเจอผู้คน เปลี่ยนแปลงพลังงานใหม่นะคะ ออกไปทำอะไรที่มันทำให้คุณเปลี่ยนเลเวลพลังงานให้สูงขึ้นนะคะ จะทำให้คุณมีความสุขและสุขสำเร็จสมหวังในสิ่งที่คิดได้นะคะ ออกมาจากความทุกข์นะ แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณได้ค่ะ ใบต่อไปค่ะ กระโดดออกเลยนะคะทุกคน Transformation ค่ะ สืบเนื่องจากใบเมื่อกี้เลยนะคะ หลังจากที่เรา healing ตัวเองแล้วนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ได้แล้วค่ะทุกคนคะ healing ตัวเองนะคะ ปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่ดีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เป็นคนที่สดใส เป็นคนที่ยิ้มง่าย ทิ้งพลังงานลบอะไรต่างๆออกไปให้หมดนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นเวลาของคุณที่เป็นคนใหม่ ที่ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะคะ ไม่ว่าคุณจะกำลังเศร้าจากเหตุการณ์อะไรต่างๆอยู่นะคะ ต่อไปนี้คุณจะต้องเข้มแข็งและมีพลังนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาย้ำเตือนคุณว่าถึงเวลาที่คุณจะต้องเป็นคนใหม่ได้แล้วค่ะ ใบสุดท้ายค่ะ Music ค่ะทุกคนนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากจะบอกว่า ถ้าคุณเครียดนะคะ ถ้าคุณเศร้าคุณอาจจะฟังเพลงนะ คุณจะก็จะรู้สึกดีขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังให้คุณเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณจะกำลังเผชิญกับเรื่องอะไรอยู่นะคะ ขอให้คุณรับรู้ไว้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นพลังให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะทุกคน ถ้าใครที่ชอบคลิป ของแม่หมอนัดชนนะคะ ชอบสไตล์การอ่านไพ่ของแม่หมอนะคะ เรามีคลื่นพลังงานตรงกันเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแล้วก็น้อมรับคำทำนายได้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะ ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วย แล้วก็ถ้าใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ที่ด้านล่างโปรไฟล์ของ TikTok ได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักไปที่เพจแม่หมอนัดชนก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราจะพบกันเมื่อเรามีพลังงานตรงกันนะคะทุกคน แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกคน ขอให้มีความสุขในชีวิต ขอให้ความรักเป็นพลังนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ